สวัสดีครับ กับช่องอุดมเพชร เพชรบูรณ์ วันนี้ถนนราชพฤกษ์นะครับ ขาเข้า ข้างหน้ามีทำถนนนะครับ เป็นทางข้ามแยกนะครับ ฝั่งนี้ก็รถติดมหาศาลเลยครับ ฝั่งนู้นก็คล่องตัวนะครับ ขาออก ฝั่งขาเข้าก็ติดน่าดูเลยครับ ใครมาแถวนี้ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน้าไปขึ้นทางด่วนนะครับ ทางด่วนเข้าเมืองนะครับ ครับผม ติดมากครับ ติดมากครับ เคลื่อนตัวได้ช้าครับ ครับผม รายงานจราจรช่วงเย็นๆ วันจันทร์นะครับ เข้า 4 โมงเย็น ขนาด 4 โมงเย็นยังติดขนาดนี้ มืดๆ กว่านี้จะติดขนาดไหนครับ พี่น้องครับ กำลังจะลงอุโมงค์พระราม 5 ครับผม นี่รถอีกฝั่งวิ่งฉิวเลยครับ ฝั่งมุ่งหน้าตลิ่งชันติดมากครับพี่น้องครับ นี่กระดึบกระดึบกระดึบ ครับผม แค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกัน ขับรถเดินทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ